เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเก็บมีนกี่เกียบ กลับมากับ MeenKub กันอีกแล้วนะครับวันนี้กับเกม Soul Huntress อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมได้ทำการฟาร์มมาหลายๆด่านเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้มาทำการต่อสู้กับวินเทอร์เมียนะครับในด่านที่ไม่3ก็4ผมคิดว่าผมอาจจะเคลียร์ด่านที่ 4 ได้ก็เป็นได้นะครับเดี๋ยวจะไปลองด่านที่ 4 กันก่อนเลยเดี๋ยวเคลียร์4งั้นผมไปฟาร์มของมาก็มีเพียงประมาณนี้นะครับของที่อัปเกรดได้ผมจะได้สิ่งนี้มานะครับ Poison Lotus นะครับเป็น เรียกว่าอะไรดอกบัวนะครับที่เป็นพิษซึ่งอันนี้จะทำ damage เป็น AOE ซึ่งผมคิดว่าเป็นอะไรที่แบบ คือเป็นของดีมากๆเลยนะครับในการจัดการศัตรูที่เป็นหมู่ AOE นะครับใช้ combo กับตัวนี้หรือว่า Seed of Thorn นะฮะซึ่งนะครับของอันนี้นะครับดาบเนี่ยผมไปซื้อได้มาจากในตัวของ ร้านค้านะครับใช้โซซื้อมานะครับโดยการอันก่อนเนี่ยผมก็ถอด rune ของอันนี้มาใส่แทนนะครับเป็นให้ดาบดูดเลือดได้แล้ว damage อยู่ที่24เรียกว่าเป็นของที่เคลียร์ดีมากๆเลยธนูผมก็ใช้ของเลเวล9 damage เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็เสื้อเกราะผมได้เปลี่ยนเป็นเสื้อของเลเวล10นะครับแล้วก็เพิ่มเลือดไปอีกนิดหน่อย ส่วนของตัวนี้นะครับ Seed of Thorn level 4นะครับไปเก็บได้มาเพิ่มแล้วก็มงกุฎนะครับ Crown of Cinder นะครับได้เลเวล13 มาแล้วก็Poison Lotus ก็ได้เลเวล13 มานะครับอันนี้ไปได้มาจากร้านค้านะครับซื้อใน shop นี่ผมไปซื้อจากที่นี่นะครับเรียกว่าเสียตังค์กันไปรัวๆนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหผมคิดว่าผมเริ่มสนุกละคือแบบว่าทีแรกผมก็ยังคิดว่ามันจะผ่านยังไงอ่ะคือแบบว่าผมอยากจะเก็บไปเรื่อยๆตีเรื่อยๆนะครับหลายๆด่านอะไรอย่างนี้แต่แบบมันติดปัญหาตรงที่แบบทำไมผมถึงแบบเล่นยากจังเลยแล้วถ้าแค่แบบด่านเนี้ยมันยังยากขนาดเนี้ยแล้วเราจะไปเล่นด่านต่อไปได้ยังไงถูกไหมครับ <laughs> ผมก็เลยไปเตรียมฟาร์มของมาแล้วรู้สึกว่าเกมนี้มันเริ่มสนุกแล้วล่ะ <laughs> โอเคงั้นไม่การเสียเวลาครับไปด่านวินเทอร์เมียในด่านที่ 4 กันเลยครับ เริ่มสู้กันเลยวินเทอร์เมียนะฮะวินเทอร์เมีย นี่ damage 39ครับฟัน2ทีระเบิดเนี่ย combo จะเป็นอย่างนี้ครับกดไฟก่อนเสร็จปุ๊บ stun 1ทีครับแล้วเราใส่วงพิษนี่ครับจะทำ damage แบบ มหาศาลกับศัตรูนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่รุนแรงและคุ้มค่ามากนะฮะผมบอกเลย นั่นนะ โอเคไม่เป็นการเสียเวลาครับเรามาตั้งสติตั้งสมาธิในการเล่นกันดีกว่าโหมอนที่นี่ โหดเหลือเกินธนูก็ยิงโคตรแรงนะครับเราเคลียร์ธนูไปมาเหมือนเดิมครับระยะไกลนี่มันเป็นอะไรที่แบบ out of sight อ่ะคือแบบตียากฟันยากโดนยากครับต้องแบบ แล้วมันยิงแม่นด้วยนะธนูเกมเนี้ยไอตัวแบบมอนเกมนี้คือธนูแบบโคตรละแม่นอ่ะแล้วอึดด้วยนะบางตัวเนี่ยเฮ้ยโอ้บันไลละเปิดไฟก่อนครับแต่เข้าไปก่อนตัน วงพิษไอธนูหลบอ่ะคือเกลียดการที่ธนูมันหลบหนีมากมันชอบแดดไปติดตัวอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฮัลโหลมาฟันฟันฟันลุยต่อย่อย่อสวยครับ เก็บธนูปึ๊บสวยโอ้โหโดนกันถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนะครับโลตัสพิษ stun พื้นครับสวยปุ๊บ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  นะฮะนี่ combo เนี้ยคือเป็น combo ที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะสมกับการเล่นของผมมากเลยนะฮะเพราะผมจะเป็นตัวที่เข้าไปฟัน ฉะนั้นเนี่ยการดูดเลือดที่ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยบวกกับนะครับ damage ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่าทำให้ผมเนี่ยสามารถเล่นง่ายและ damage ที่เป็นวงกว้างอย่างตัว Lotus Person เนี่ยเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่าในการกดครั้งหนึ่งมากเลยครับแล้วก็การรอ cooldown ของมันเนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่าในการรอที่สุดๆเลยผมว่า damage มันสุดๆมากนะฮะ อะไรก็สุดๆไปหมดเลย ผมว่าผมเล่นด่านนี้ไหวนะผมว่าผมเล่นด่านนี้ไหวจริงๆ นี่ยังไม่ใช้ขวดเลือดนะครับขวดเลือดผมมีอยู่ขวดเดียวนะก็คือไปฟาร์มแล้วก็ ใช้ของเมื่อวานนั่นแหละครับแล้วก็พยายามฟาร์มด่านที่พอเล่นไหวโดยที่แบบว่าไม่ต้องซื้อของเพิ่มนะครับเพราะว่าเราจะมาเล่นในให้กับท่านผู้ชมรับชมนะครับแต่ว่าใช้เพชรแค่อย่างเดียวนะครับก็คือการถอด rune นะฮะเพราะ rune เนี่ยเราถอดทีนึงมันก็ต้องใช้เพชรนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบเลยอย่างยิ่งนะฮะ อุ้ยมอนเกิดเพิ่มตรงนู้นนะฮะมาเก็บของนี้ก่อนได้อะไรปุ๊บกล่องธนูเพิ่มสวยธนูเนี่ยเอามาไว้ใช้ยามคับขันได้ดีที่สุดครับหลบมาก่อนสวยฟันเข้าไป stun โอ้โหสองตัวนึกว่าวงนึกว่าจะเข้ามาใหญ่ๆโตไอตัวใหญ่พวกเนี้ยอันตรายเหมือนกันตีโคตรแรงครับฆ่าก็โคตรยากนะนี่ขนาดตัวเล็กๆนะมอนมันเนี่ย เล่นง่ายขึ้นเยอะครับโอ้โหไปฟาร์มมาเรียกว่าตอนฟาร์มแล้วแบบไปเจอ Crusader ตัวเก่าใน tier 3ครับแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันเล่นง่ายขึ้นขนาดนี้วะประมาณนั้นเลยมันรู้สึกสนุกเลย <laughs> ความสนุกของเกมนี้มันอยู่ตรงนี้นี่เอง นอกจากตีมอนเรื่อยๆก็สนุกแล้วนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าการที่เห็นตัวละครเราพัฒนานี่เป็นอะไรที่ฟินมากเกมนี้นะครับ Wolf Emblem นะ Wolf Emblem นี่ของก็ดีอยู่นะแต่ต้องเป็นสาย summon นะแต่ผมไม่ได้เล่นสาย summon นะครับมันจะ summon หมาป่าออกมาโอ้ shit เยอะมากครับตัวนี้ stun ไปฟึบปึ๊บปึ๊บเนี่ยดูดิครับเคลียร์มอนได้เยอะมากครับเคลียร์มอนได้เยอะมากนะฮะโอ้โหตัวระเบิดไอตัวระเบิดนี่ตัวสำคัญครับ มันเป็นตัวที่ล้างบางเราได้สามารถทำเราตายได้ภายใน2ดอก3ดอกครับคือโคตรแรงเนี่ยตัวระเบิดนี่ใส่มาเพื่อแบบ คือเกมแม่งก็หลบยากอยู่แล้วจะแบบใส่มาให้มันหลบยากเข้าไปอีกทำไมนะฮะเวลาอุปสรรคเยอะจะได้สนุกนะครับ เล่นชอบเล่นเกมยากๆอย่างเงี้ยแหละ ไม่ใช่อุ้ยโอ้โห เราประมาทกันไปเราประมาทกันไปเราจะเล่นไปพากไปนะครับแต่ว่าเราต้องไม่ประมาทต้องมีสตินะครับต่อให้เราพากเราก็ต้องพยายามหลบให้ถูกเฮ้ยนั่นตัวใหญ่ตัวใหญ่มันน่าจะทำ damage กับเพื่อนมันหน่อยนะบางทีฮัลโหล ปุ๊บปุ๊บมาผิดไปครับตีตีตีธนูยิงยิงละโอ้โหไม่น่าหันกลับเลยตายซะ เนี่ยสวย38 XP ครับ ผมว่าเราฟาร์มด่านนี้ได้น่าจะชิวๆสิวๆเลยนะครับผมบอกเลย แต่ต้องเก็บไปเรื่อยๆแหละผมว่าด่านหลังๆนี่คงจะยากแบบสุดๆนะฮะหรือไม่ก็แบบ มันจะยากตาม tier ขึ้นแต่ผมไม่แน่ใจว่าเลเวลแต่ละด่านมันจะ up ขึ้นเรื่อยๆไหมนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตรอ cooldown แป๊บนะเราจะไม่เข้าไปแบบสุ่ม4สุ่ม5นะฮะการเข้าไปแบบโจมตีในหมู่เดียวเป็นแบบ4สุ่ม4สุ่ม5เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ กูเพิ่งพูดไปกูจะไม่ทำฮัลโหลมัน dash เข้ามาผิดทางครับผมจะ dash ออกแต่มันชอบ dash เข้าครับอะไรคือการที่แบบว่าแป้นจอยสติ๊กมันชอบหลุดเนี่ยหรือผมลากไม่ถูกเองนะฮะ <laughs> เอาเถอะไม่เป็นไรผมว่าเราผ่านได้เราต้องมีสติเนี่ยตั้งสติดีๆ กำจัดตัวธนูมันก่อนนะยิงธนูยิงธนูเคลียร์ไป ตา stun ระยะไกลวงพิษสวยดูเลือดดูเลือดสวยดูเลือดสวยไหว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 ดูเลือดสวยดูเลือดสวยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพิษนี่ก็แรงจังเลยไอตัวนี้โคตรแรงเลย เอาละแล้วเอาขวดเลือดมาขวดเดียวด้วยได้รีเกมไหมเนี่ย รีเกมเลยอย่างงี้ไม่ผมว่าเราชนะได้เราต้อง stun ดีๆป่าวงพิษอย่างนี้นี่แล้วก็เข้าไปฟันฟันฟันดูดเลือดฟันดูดเลือดฟันดูดเลือดสวย พวกนี้มัน buff พวกนี้มัน buff เอาหัวกะโหลกก่อนเฮ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเปิดไฟครับเปิดไฟ เปิดไฟแล้วจังหวะนี้ครับกดการมา stun หนึ่งทีดอกมัวพิษปุ๊บปุ๊บดูดเลือดฟรีดูดเลือดฟรีถอยถอยเล่นเล่นอย่างนี้ครับเล่นอย่างนี้ดูดเลือดดูดเลือด ชึบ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 อุ้ยโอ้โหกูดูดเลือดไป5ไม่เอามา10พิษโอ้ยบนพื้นบนพิษก็โดน damage เลยครับท่านผู้ชมอันตรายครับอันตราย stun มึงก่อนเลยไม่ต้องเข้ามานี่ใช้ท่าใหญ่กับมึงเลยนี่เคลียร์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  เคลียร์เลยไหมอ่ะ โอ้ยออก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 ไม่ยอมไม่ยอมอย่า stun มันก่อนครับอย่ามันเข้าใกล้เรารอ skill เราอย่าไปตามเกมมันครับเราต้องให้มันมาตามเกมเรา ไฟ stun ปุ๊บดอกบัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บถอยก่อนถอยก่อน อันนี้มันโดน damage เข้าไปจึ้งๆแล้วนะ ลืมไวยังไงวะ ฟันหนึ่งทีดิฟันหนึ่งทีดิถอยโอเคสวยไม่โดน damage แล้วได้เลือดได้เลือดนี่ rune ดูดเลือดนี่ดีมากนะแต่เพราะว่าน่าจะดีสำหรับตอนช่วงต้นเกมครับ rune เพิ่ม damage น่าจะต้องมาหลังๆนะสายผมนี่คือผมจะพยายามเล่นให้แบบใช้ขวดยาให้สุดฉะนั้น rune ดูดเลือดจะขาดไปสำหรับผมไม่ได้เลยนะครับ stun ครับดอกบัวพิษย่อย่อย่อสวยครับ ตายสวย มีของ drop ไหมไม่มีของซ่อนตามฉากจริงๆเหรอครับท่านผู้ชมครับถ้ามันมีรบกวนบอกด้วยนะครับหรือผมไม่เห็นอะไรยังไงเพราะบางทีผมก็เดินผ่านเอ้ยให้มันระเบิดตัวตายไปสวยเคลียร์เคลียร์อุ้ยระเบิดไม่ได้กินไม่ได้กินฉันหรอกเฟ้ย นี่แน่นี่แน่เลือดจะเต็มแล้วครับนี่ขนาดยังไม่ใช้ดาบเอ้ยยังไม่ใช้ดาบที่ไหนยังไม่ใช้เลือดนะครับไอ้ขวดเลือดฮิวนะยังไม่ใช้นะเนี่ย นะยังสามารถที่จะคงกระพันอยู่ได้นะครับ โอ้วงใหญ่ครับตรงนี้เข้าไปเพื่อผมว่าเราไปจัดการตัวนี้ก่อนเข้าไป stun ครับวงพิษแล้วเราจัดการพวกดาบก่อนไอ้พวกตาพวกตาฟันฟันฟันแดดออกแดดออกหามุมหามุมหลบโอเคอุ้ยอุ้ยดูเหมือนจะมาทางตันผิดทางครับอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะเอ้ยกูไม่ได้เข้ามาดูเลยอันตรายอันตรายอันตรายเปิดไฟครับเปิดไฟถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมามา stun วงโอเค stun วงแล้วล้างมันล้างบางล้างบางอุ้ยโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมันยิงไกลเยอะมันยิงไกลเยอะเกินครับเจ้านี้เราถอยลงมาก่อน วิ่งทันกูเปล่าถ้ามันจะตีปุ๊บเดี๋ยวมันก็ถอยไปเองนี่ครับเราต้องคิดให้ดีหลังจากที่เล่นกับ Crusader มาเริ่มมี skill การหลบเพิ่มมากขึ้นนะครับ จริงๆอยากถึงเวล16มากเลยอ่ะเพราะถึงเวล16มันจะได้ skill ใหม่ด้วยนะครับซึ่งเป็น skill ที่น่าจะดีหรือเปล่ายังไม่ได้อ่านเลยนะแต่ว่ามีทักษะติดตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นอะไรที่ดีสำหรับเกมแนวนี้อยู่แล้วนะฮะทำให้เราเอาชีวิตรอดง่ายยิ่งขึ้นนะฮะ โอเคมายิงธนูเพื่อเป็นการแบบ ดูดเลือดครับดูดเลือด ลดเลือดลดเลือดที่เสียดูดไปเท่าไหร่เสียไป7ละนะครับ stun วงไกลโอ้โห stun ไม่ได้งั้นวงพิษไปเลยครับ stun สวยจ้อจ้อจ้อสวยงาม โอเคเฮ้ยก็ไม่ได้ยากนี่โอ้โหเรียกได้ว่าการเตรียมพร้อมของผมมีประโยชน์จริงๆนะฮะ ตาที่แล้วเนี่ยวน Crusader เป็น10 นาทีเลยนะผมไปอัดคลิปผมไปตัดคลิปเสร็จปุ๊บเฮ้ยทำไมมันนานขนาดนั้นวะคือตอนเล่นจริงอ่ะไม่ได้รู้สึกว่านานมากนะคือพยายามวนพยายามหลบพยายามหนีให้ถึงที่สุดแต่แบบ พอไปดูคลิปตอนตัดเสร็จเฮ้ยทำไมมันยาวขนาดนั้นวะเพราะผมก็ไม่ได้คิดว่าผมเล่นนานมากนะเมื่อวานนะครับสำหรับคลิปของเมื่อวานนะตอนที่ผมสู้ Crusader ใครไม่ดูกลับไปดูได้นะครับในSoul Huntress part ที่แล้วนะครับ นี่อะไรต้องกดตรงนี้เหรอเพื่อเดินเหรอเฮ้ยโอ้โหลานบอสแน่เลยกูเพิ่งพูดว่ามันง่ายเนี่ย อันตรายแล้วครับผมว่าลานนี้เป็นลานบอสแน่นอนไม่การเสียเวลาโดดไปเลย มันไม่ได้โดดเหรอมาผมไม่มีที่หลบหนีครับเจ้านี้ต้องเปิดวงเพื่อแหวกทางครับเปิดทางให้ข้านี่ เปิดทางให้ข้าไปหนึ่งทีชับฟับฟับสวยงาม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 อุ้ยธนูไม่ได้ไม่ได้อันนี้วิ่งอันนี้วิ่ง stun มันก่อนวงพิษฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันโอ้โหมัน buff เกาะด้วยนี่ว่าไอตัวกะโหลกนั่นน่ะ เปิดไฟไปฆ่าพวกมันก่อนอย่า buff เยอะอย่า buff เยอะอุ้ยมัน buff ตัว buff เอาตัว buff ก่อนตัว buff มันไม่ตีเราครับ ถ้าเราเคลียร์มันได้มันก็จะ buff น้อยลงนี่คือข้อดี ตัว buff มันจะน้อยลงแล้วมันก็จะตีเข้าง่ายขึ้นตัวใหญ่นี่ก็รำคาญเหลือเกิน ห้องต่อไปเป็นห้องบอสแน่เลยโอ้โหแล้วเลือดเราครึ่งหลอดด้วยอันตรายเหลือเกินนะฮะ ตีตัวธนูก่อนเพื่อให้เสียเลือดน้อยที่สุดครับ อุ้ยโอ้โห23เลยเหรอบ้าละ เมื่อกี้ว่าหลบได้นะทำไม hitbox มันไกลอะไรขนาดนั้นบอสมาแล้วแน่เลยนะครับผมว่า อันนี้ยังดีเรามีพื้นที่ให้หลบหนีมาได้นะบอสไหมบอสบอสบอส โอเคอุ้ยผมลืม cooldown ผมลืม cooldown สวยละโลตัสซึบซึบดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือดมาเยอะที่สุดแล้วถอยก่อนครับเราจะไม่เล่นแบบว่าเข้าไปบวกเข้าไปบวกนะเราจะเล่นแบบมีเขาเรียกว่าอะไรมีทักษะและเทคนิคครับทุกประสบการณ์ที่เราผ่านเจ้าตัว Crusader มาเราจะเล่นให้เทพขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมจะได้ติดตามการพัฒนาการผมไปด้วยนะฮะ เราจะไม่เล่นแนวเดิมเรื่อยๆหรอกนะ เราจะพัฒนาไปเรื่อยๆต่างหากนะการพัฒนาของฉันน่ะเร็วกว่าแสงไม่ใช่อันนั้นคาบุโตะ <laughs> ใครเคยทันบ้างไหมครับไม่ใครเคยทันใครเคยดูไหมครับถ้าใครทันนี่อายุเท่าไหร่กันบ้างบอกผมได้ใต้ที่คอมเมนต์เลยนะฮะ จ้าย่าย่าโอ้ยโหโคตรแรง นี่นี่นี่เปิดไฟจ้าสวยครับทีนี้ The Twin Rat ฝาแฝดหนูมรณะโอ้ยไอจากตัวด่านที่แล้วนี่อันนี้ไม่ยากนะครับตัวนี้ไม่ยากนะครับมันจะมี skill การตีเป็นโอ้โหกูพูดว่าไม่ยากถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอย่าประมาทมันไม่ยากก็จริงแต่ว่าอย่าประมาทครับมันยิงแรงมากนะครับแต่ว่า จุดอ่อนของตัวหนูเนี่ย ครับคือมันมีการโจมตีที่แบบตายตัวมากคือจังหวะที่แม่งเล็งนะครับมันจะใช้เวลานานมากในการชาร์จฉะนั้นนะครับช่วงมันยิงเสร็จมันจะเสียเวลาในการแบบรี cooldown มันมากเลยนะเห็นไหมเนี่ยมันจะสามารถ stun มันได้นะครับแล้วจนกว่ามันจะเล็งอีกทีหนึ่งนะครับฉะนั้นช่วงนี้ปุ๊บเราก็หลบนะตัวนี้ผมไปฟาร์มมาประมาณ 2-3 รอบจนผมจับทางมันได้มันจับทางง่ายสุดแล้วตัวนี้นะครับตัวอื่นแม่งหลบยากกว่านี้เยอะนะฮะถ้าเป็นตัวนี้นี่คือแบบคุยกันง่ายเลยนะฮะบอกเลย ลาก่อนน้องลาก่อนอุ้ยโอ เคเนี่ยดูดเลือดมาจนจะเต็มแล้วเห็นไหมครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นบอสที่ผมรู้สึกว่าตอนฟาร์มเนี่ยเล่นกับน้องง่ายที่สุดแล้วแหละนะแต่มอนแม่งไม่ง่ายด้วยดินะฮะมอนมันนี่อันตราย มา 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 ตายก่อนสวย <clears throat> บอสแกตกไปข้างล่างแล้วงั้นฉันจัดการพวกแกก่อนเลยละกัน ถูกปลาซิวเอ้ยนะฮะปลาซิวนะฮะนี่มีปลาซิวแล้วหนึ่งมีปลาสวาดด้วยสอง <laughs> เปิดใครงงครับหน่วยซิลกับหน่วยสวาดนี่เป็นไงมุกระดับแบบระดับโลกนะฮะเพิ่มไฟมา stun เจ้านี้แกไม่รอดแล้วล่ะฉัน stun แกเข้ามุมละ มันเล็งมันเล็งมันเล็งเราก็แค่เดินเฉียงออกครับเห็นไหมไม่ยากครับสำหรับตัวนี้นะครับใครเจอตัวนี้ผมแนะนำนะครับไปฟาร์มด่านที่มีตัวนี้ก่อนเลยนะฮะ ตัวนี้จะทำให้คุณสามารถแบบคุณได้ของดีขึ้นแล้วคุณก็ฟาร์มเวลได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ เพราะว่าตอนมาคุณมาเจอบอสคุณพยายามเล่นแบบเรียกว่าใช้สตินิดนึงก็พอไหวแล้วนี่เรียบร้อยได้ชุด Echo of Agony เสียงกังวานของความกรีดร้องกูแปลผิดแปลถูกนะฮะ <laughs> นี่ครับเมื่อกี้ได้อะไรมาอุ้ยแต่ผมเล่นด่าน4เลยใช่ไหมเมื่อกี้นะครับ Echo of Agony เป็นอ๋อเป็นชุดของ <laughs> Player เนี่ย Player เล่นไม่ได้ลูกเอาของดีๆมาหน่อย โอ้ my god นะครับเห็นไหมผมผ่านด่าน4ได้แบบง่ายๆเลยเหรอ นะครับเพราะผมฟาร์มของมาดีจัดเซตมาดีจัดๆนะฮะโอ้ my god ถือว่าทุกการเตรียมตัวของผมนี่เป็นอะไรที่ใช้ได้เลยนะฮะ งั้นผมจะไปเก็บด่าน White Hollow กันต่อเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมเป็นการเสียเวลานะครับเปิดแรกกับ White Hollow ด่านที่4มาเคลียร์กันเลยครับ จะเล่นไปอย่างนี้เรื่อยๆเหรอครับเราจะเก็บพวกมันไปให้หมดโอ้โอ้โอ้ดูเหมือนการเตรียมการครั้งนี้นะครับจะไม่ได้มาเจอกับของอย่างนี้พวกนี้เหมือนมอนมันจะเรียกว่าอะไรมอนมันจะเยอะขึ้นมอนมันจะมีลักษณะแบบว่าเขาเรียกเป็น type อื่นบ้างไหมครับหรือว่าเราจะสามารถสู้ได้แค่พวกนี้ผมแบบ เซ็งอุ้ยติดคือเฮ้ยอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยว คือแบบมันจะเซ็งไปหน่อยนะถ้าแบบทุกด่านมีแค่มอนพวกนี้มันน่าจะต้องมี type อื่นให้เราเจอบ้างไหมแบบเจอเพิ่มมากกว่านี้ความหมายครับ คือถ้าเป็นแบบตัวนี้มายาวๆหลาย part นี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะนะครับตื่นเต้นอยู่เหมือนแต่ก่อนหรือเปล่านะฮะ ย่อแต่ตอนนี้ผมยังสนุกอยู่ครับจะลงต่อไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง ธนูเหรอธนูเหรอจับทางพวกแกได้หมดแล้วนะมาตีมา โอเคหลบไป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 ย่อเสื้อลบโอเคครับสู้แบบมีแบบแผนนะครับจะทำให้เราโดน damage น้อยยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะ รักษาชีวิตของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นไม่ต้องไปเสียตังค์ไปซื้อยานะครับ นี่ stun ไปเลย ของแบบเนี้ย แต่ดีใจมากเลยที่ได้ Poison Lotus มานะครับเป็นของที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่ามากนะครับที่แบบไปเจอในด่านได้ drop ในด่านมาแล้วบวกกับผมเขาเรียกว่าอะไรบวกกับผมเนี่ยสามารถไปซื้อในร้านค้าของ tier ดีๆได้มานี่ผมก็คว้าเลยครับ600 โซผมยอมจ่ายเพราะว่ารู้สึกว่าคุ้มค่าครับอุ้ยโอ้กลางผิดไกลไปหน่อย ครับตัว Lotus นี่คุ้มค่าจริงนะครับเพราะว่า damage มันสุดๆเลยคือมันแรงมากไอตัว stun ผมมา damage มันไม่แรงนะแต่ว่าที่มันดีคือมัน stun นะครับตัวซีดอะนะฮะ สวย พิษ stun สวยครับอุ้ยได้ Falcon Emblem นะ Falcon Emblem ก็เป็นอะไรที่ดีนะสำหรับใช้ตอนแรกอุ้ยได้ดาบของตัวอื่นอีกแล้วอ่ะ คือผมไม่มีตัวอื่นเล่นเว้ยนี่นี่ นี่สวยครับ โอเคนะฮะ เดินไปกันต่อดีกว่า ย่อย่อนะครับหรือว่ามันมีเนื้อเรื่องให้อ่านหรือเปล่าอยากลองอ่านเนื้อเรื่องไหมเนี่ยอยากลองอ่านเนื้อเรื่องเหมือนกันนะเกมนี้มีเนื้อเรื่องนะครับเข้ามาทีแรกจะมี cutscene ให้ดูด้วยนะครับแต่พอดีผมไม่สามารถย้อนกลับไปดู cutscene ได้แล้วนะครับไม่รู้เลยไม่รู้จะกดยังไงจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูก็กดไม่ถูกนะ <laughs> นี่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 โดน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 สวยลบ อ่าน move ดู move มันดีๆแล้วก็มันชะงักได้ตลอดเลยใช่ไหมแสดงว่า ถ้าเป็นตัวเดี่ยวๆแล้วเราตีรัวๆนี่มันก็ชะงักรัวๆใช่ไหมความรู้เพิ่มความรู้เพิ่มสำหรับการเล่นเกม ความรู้นี่อัดแน่นนี่อย่างอื่นยังไม่รู้ละ มาครึ่งหลอดครึ่งหลอดถอยถอยถอยมันโดนพิษก็ตายแล้วสวยโอเคเรารอก่อนจังหวะนี้เข้ามาใกล้สวยครับ1ที2ที รอ skill cooldown อุ้ยโดนจนได้ แกมีตัวเดียวแล้ว <coughs> ชะงักหรือเปล่าไม่ชะงักโอเค มาถึงส่วนต่อไปครับมี stun เท่ากับอุ้ยโอ้โหแรงนี่อย่างนี้ของดีอย่างนี้โคตรชอบเลยนี่โอ้โหดูดิ Poison Lotus เป็นอะไรที่แบบว่าผมชอบมากๆเลยนะ คุณดู damage มาสิครับ มันคือของที่ทำให้ผมผ่านด่านแต่ละด่านมาอย่างง่ายดายมากๆอุ้ย พวกตัวระเบิดอยู่ตรงนั้นกูเดินไปกูตายแน่นอนฉะนั้นผมจะไม่เดินไปง่ายๆหรอกนะครับท่านผู้ชม เราสังเกตเห็นแล้วเราก็ dash ออกมาก่อนดีกว่า เฮ้ยแล้วมันติดอ่ะมันคืออะไรแล้วเราจะตายป่าวะ ใช่ปะเนี่ยเฮ้ยมันบั๊กมันบั๊กไม่ใช่ว่านะเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยตายเพราะติดเนี่ยนะ โอ้โหแบบนี้เซ็งเลย <laughs> อะไรวะเฮ้ยผมไม่ได้โอ้โหผมไม่ได้โยนนะเมื่อกี้ผมพูดเลยนะครับตรงตรงนะคือไม่ได้โยนนะแต่แบบแดดกลับมาแล้วเหมือนมันติดอ่ะพอมันติดปุ๊บ ลาก่อนเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ผมว่าผมผ่านได้เอาใหม่ครับเอาใหม่มาด่าน White Hollow ด่านที่4กันใหม่ ตั้งสติใหม่ตั้งสติใหม่คือก็คิดอยู่แล้วแหละว่าน่าจะตายแต่คือก็ตายจริงๆนะครับ นะครับมีเสียงอะไรเข้ามานะครับขออภัยด้วยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันแต่หยุดไปละโอเคนะครับมาผมจะล้างแค้นในด่านนี้นะเราจะเจอผมจะ <coughs> เรียกซีรีส์แต่ละซีรีส์ว่าล้างแค้นตลอดเลยนะครับก็เป็นคำที่ใช้เพราะว่าคือแม่งไม่ผ่านสักทีนะฮะอย่างโลนินอ่ะโลนินนี่คือไม่ผ่านจริงๆครับท่านผู้ชมคือแบบมันจะยากไปไหน <laughs> คือมันเริ่มยาก กูพากมั่วซั่วเลยนะตอนนี้เนี่ยคือแบบมันยากแบบยากเรื่อยๆเลยโลนินเนี่ยคือแบบเป็นเกมที่ชอบมากเลยตอนนี้คือเล่นแล้วมันยากขึ้นเรื่อยๆจนแบบ ท้อเลยตอนเนี้ยนะฮะสำหรับด่านล่าสุดนี่คือผมท้อจริงๆท้อแบบท้อครับท่านผู้ชม มันไม่ไหวอ่ะนะ <laughs> ไอโลนินนี่คือมันแบบว่ายากนะฮะยากมากสำหรับผมตอนนี้นะแต่สำหรับคนอื่นอาจจะง่ายก็ได้สำหรับผมคือผมเล่นเกมไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นละกันนะวิเวล up สวยครับเวล13ละอยากเวล16เร็วๆแล้วจะได้ของมาใช้เพิ่มนะครับ skill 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 อยากได้ skill มากเลยสวยนะฮะ เข้ามาเลย มาเปิดไฟ stun วงพิษตีตีตีกวาดทั้งกองทัพอ่ะกวาดทั้งกองทัพอ่ะกวาดทั้งกองทัพอ่ะถอย เอาไปตีครับอุ้ยมันไม่ dash อ่ะบางทีมันไม่ dash บางทีมันก็ dash บางทีมันไม่ dash ฟันถอยอุ้ยหลบไปทัน hitbox มันดูยากมากเลยนะเกมนี้ แต่ว่ายังไงก็ตามทีแต่นะครับตามทีแต่คืออะไรฮัลโหล ไฟตันฟิตไฟตันฟิตนะฮะ ฟุตฟิตฟอร์ไฟใครทันรายการนี้นะฮะอายุเท่าไหร่บ้างบอกกันมาได้นะฮะ <laughs> สมัยนี้ไม่มีแล้วมั้งไม่ค่อยเปิดทีวีแล้วเลยไม่รู้ว่ารายการนี้ยังอยู่ไหม ลบอุ้ยแดดไม่ติดไม่ใช่ไม่ติดกดช้าไปหน่อยนะกดติดแหละแต่กดช้ากดติดแล้วกดไม่ช้าคืออะไรลิ้นฮัลโหลลิ้นพกลิ้นมาด้วยทำคลิปแบบพกลิ้นด้วย นะไฟก่อนเปิดไฟโอเคมันอยู่ตัวนึงมันติดตีสวย สวยครับนี่ผีเสื้อมาไม่ใช่ผีเสื้อค้างคาวมาปลาอย่างนี้สวยงามเอ้ยทำไมมันไม่ตันตัวหลังวะ ตัน ชะงักละถอยสวยครับ แบทเหรอแบทแมนแบทแมน สวยย่อย่อย่อสวยงามครับตัวนี้สตันไปแล้วก็วงสวยสวย นี่โอ้ยังจะตีฉันโดนอยู่หรือไง ตายซะตายซะตายมันจะง้างดาบอ่ะ โอ้โหบางทีก็ง้างจังหวะไม่เท่ากันนะ มาตรงนี้ที่กูตาย ครั้งที่แล้วกับครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกฉันเรียนรู้ฉันเรียนรู้เว้ยฉันเรียนรู้เว้ยโอเค วิ่งไหมมันไม่วิ่งนะรอบนี้ผมจะใช้วงจัดการมันนะครับฉะนั้นผมจะเล่นแบบ play safe ที่สุดนะฮะ โอเคสวยงามมาก สวยผมจะไม่ประมาทแล้วนะฮะการประมาทเป็นหนทางของความตายฉะนั้นเราจะไม่ตายฮะเราจะไม่ประมาท ผมไม่ประมาทแล้วเว้ยมาระเบิดถอยมา สวย ตรงนั้นก็ยิงธนูใส่ไป ยิงธนูเลย โดน damage แล้วมันเดินมาโอเคไม่ประมาทรอบนี้มาลุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมเมื่อการเสียเวลาเราจะถล่มฆ่าพวกมันกัน นี่ไง นี่พิษยิงมาไม่ถึงสินะพิษยิงขึ้นมาเนินไม่ได้สินะ นะฮะ ลง สวย อย่าเลยไปเหยียบพิษล่ะ ถอยเข้าไปสวยเฮ้ยโอ้โหสตันมันก่อนไอ้นั่นไปละไอ้นั่นไปละไอ้ตัวระยะไกลเกมนี้ฉลาดมากนะฮะมันเป็นชอบหนีอ่ะมันชอบหนีคือมันหนีแบบชันฉลาด มันไม่บวกเอาแบบเฮ้ยผมกดอะไรผมจะแดดออกมันไปแดดเข้าอีกแล้วโอ้โหนะครับรู้ว่าเลื่อนอนาล็อกไม่ทันเลยทีเดียวเชียว ฮึบ สวยตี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 ชะงักยังถอยโอ้โหไม่ทันสวยไม่เป็นไรครับ ลงข้างล่างสตาร์ทครับแล้ววงพิษตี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 เก็บเก็บเก็บถอยโอเค อย่าไปสู้กับวงแคบๆครับอย่าไปสู้วงแคบๆเล่นเกมนี้เราชะงักมันได้เราตีเราอะไรเราพลิกแพลงได้เสมอกับเกมนี้ เรียกว่าเป็นการใช้เทคนิคและกลยุทธ์ที่ขั้นสูงมากนะฮะขั้นสูงแล้วครับคนเล่นคนอื่นเขาบอกว่าเข้ามาแล้วผมก็เล่นเป็นแล้วพี่นะฮะตอนนี้พี่เนี่ยเป็นคนที่เพิ่งรู้จริงๆเหรอ <laughs> นะจริงผมมีหลายเรื่องที่เพิ่งรู้นะแบบเลเวลของอย่างเงี้ยแบบการเลือกของนะ stat แต่ละเลเวลมันอยู่ตรงนี้เลเวลตรงขวาบนอะไรเงี้ยผมก็เพิ่งรู้นะตอนมาฟาร์มเนี่ยนะฮะทำให้ผมรู้มากยิ่งขึ้นนะฮะ การไม่รู้ทำให้เราต้องเรียนรู้เพิ่มนี่ฉลาดเหลือเกินฉลาดเหลือเกิน ไก่เรื่องเกมนะเฮ้ยย่าย่าย่า เขาเรียกความสามารถพิเศษเว้ย โดนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอเค นะครับ ยิงยิงไปยิงไปโลตัสครับเจ้านี้โลตัส บิ๊กซีบิ๊กซี อะไรนะโลตัสบิ๊กโลตัสอะไรไอการพากย์ของนัตติ่งครับ <laughs> ชอบมากชอบมาก stun วงโล่สวยไม่ใช่โล่วงพิษ <laughs> จัดไปย่าย่าถอยสวยไม่โดนดีงามมากไอ้ธนูยิงแม่นจังวะยิงจังวะยิงแม่นจังวะ โอเครับของก่อนครับอะไรใดๆไม่เสียดายถ้ากดไม่ได้กดรับของแล้วตายก่อนนะ โดนสวยต่อเป็นบอสสินะ เขาว่าข้าจัดการแกอุ้ยยังไม่ถึงบอสครับด่านนี้ยาวนานครับผู้ชม เป็นกำลังใจให้ผมผ่านด่านนี้ในตานี้ด้วยนะครับ ตบมาตีพวกลูกตาก่อนข้างหลังครับ อุ้ยถอยถอยถอยยิงโอ้ยิง3ลูกเฮ้ยผมติดขื่อบ้าเอ้ยมันติดขื่อตรงนี้ หลบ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 อย่าทำตัวเก่งไม่ได้ stun สวยอย่างเงี้ยเข้าไปได้เราต้องเล่นตรงที่เราได้เปรียบเลยอย่าไปเล่นตรงเราเสียเปรียบ อย่าลูกตาก่อนลูกตาอุ้ยอุ้ยแดดสิลูกอย่างนี้กดไม่ติดอะไรวะ จะกดตีตัวซ้ายไปตีตัวขวาฮัลโหลมีระบบล็อกไหมฮะ <laughs> อยากดูว่าใครทำระบบล็อกจริงเลย มันจะทำกูตายหลายรอบแล้วนะการล็อกเกมนี้เนี่ยนะฮะ เนี่ยนี่ไง <laughs> โอ้ชิตนะ อันตรายจริงๆนะฮะ แหม <laughs> เรียกได้ว่าเก็บไว้ part ต่อไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ White Hollow นะฮะวันนี้ผมผ่าน Wintermare ตามความสัญญาของท่านผู้ชมตามความสัญญากับท่านผู้ชมแล้วนะครับก็คือผมว่าจะมาเล่น Wintermare นะครับในด่าน3หรือด่าน4ซึ่งผ่านด่าน4มาก็เหนือความคาดหมายนะถือว่าผมไปเตรียมตัวมาได้ดีแต่ครับ part หน้านะครับถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะผ่าน5ของ White Hollow เลย นะครับมาลองดูกันว่าผมจะไปถึงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะไปกลับไปฟาร์มมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ท่านผู้ชมทุกท่านดูอีกทีนึงครับส่วนโลนินนิลาสโซไลนะครับวันนี้คงไม่มีลงครับต้องขอไปฟาร์มก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าของยังไม่แน่นจริงๆนะครับหรือไม่อาจจะมีลงก็ได้รอติดตามด้วยแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็มีเท่านี้เลยครับสำหรับ MeenKub ใครที่เข้ามาแล้วชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับการติดตามก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย รอ part หน้าได้เลยครับ